สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่รู้จักหรือว่าไม่เคยดู Love Death Robot มาก่อน อันที่จริงแล้วมันคือ Exclusive Series ของทาง Netflix ที่นำเสนอเป็นแอนิเมชันเรื่องสั้น ที่มีความยาวตอนละประมาณ 10-20 นาที แต่ละตอนจะมีเรื่องราวเป็นของตัวเองไม่เชื่อมโยงกัน ฉะนั้นคุณผู้ชมจะดู episode ไหนก่อนก็ได้ครับ แต่ถ้าว่าจุดที่เป็นไฮไลท์ของซีรีส์เรื่องนี้ก็คือความคิดสร้างสรรค์ที่นำเสนอไอเดียสุดโต่งในหลายๆตอนในแบบที่เราอาจจะไม่เคยพบเจอจากภาพยนตร์เรื่องไหนมาก่อน เนื้อหาที่รุนแรงแฟนตาซี 18 บวกไม่มีกั๊กและคุณภาพของงานศิลป์ที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆในทุกๆซีซั่น มันจึงทำให้ Love Death Robot มีมาแล้วกว่า 3 ซีซั่นครับ และจากข้อมูลระบุว่าเราอาจจะได้ดูซีซั่นที่ 4 ในปีนี้อีกด้วย สำหรับผมก็เป็นแฟน Love Death Robot เช่นกัน ตามดูตั้งแต่ซีซั่นแรกออกใหม่ๆ ซึ่งก็มีหลาย episode ที่ชอบเป็นพิเศษเลยครับ และหนึ่งในองค์ประกอบที่ผมชอบมากก็คือการนำเสนอสัตว์ประหลาด monster และก็สิ่งมีชีวิตแฟนตาซี ซึ่งก็เป็นที่มาของวิดีโอนี้ครับ และนี่ก็คือ8 monster จาก Love Death Robot ที่ผมชอบที่สุดทว่าก่อนจะเข้าเนื้อหาก็แจ้งเตือน spoil นะคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ก็กดข้ามไปก่อนนะครับ สุดยอดกระเป๋าสตางค์ GIAN FERRENTE ครบเครื่องทั้งการออกแบบที่สวยเท่เฉียบคมใช้ได้ทุกสถานการณ์ ผลิตจากหนังวัวแท้นำเข้าจากอิตาลี โดดเด่นเรื่องเทคโนโลยี RFID ที่ช่วยป้องกันข้อมูลความปลอดภัยของบัตรสำคัญที่คุณเก็บไว้ในกระเป๋า และการออกแบบที่เน้นความบางเพียง 0.5 เซนติเมตรเก็บสบายทั้งกระเป๋ากางเกงหรือว่ากระเป๋าเสื้อ GIAN FERRENTE มีคอลเลกชันให้เลือกมากมาย แต่ละรุ่นก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เช่นเบอร์โตโรมานีและที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยก็คือวิสโกอีกทั้งทางแบรนด์มีบริการสลักชื่อลงบนกระเป๋าให้ด้วย สั่งซื้อได้แล้วที่เว็บไซต์และ Shopee ของ GIAN FERRENTE แน่นอนว่าใช้โค้ด The Moof รับส่วนลดพิเศษ 100 บาทไปเลยครับ มอนสเตอร์ตัวแรกมาจาก Love Death Robot ในชื่อตอนว่า The Tall Grass เมื่อรถไฟเกิดความขัดข้องระหว่างทาง คนขับต้องหยุดรถชั่วคราวเพื่อทำการแก้ไข ตัวเอกที่โดยสารมาด้วยก็เลยถือโอกาสลงจากรถแล้วก็ออกไปสูบบุหรี่ ความโดดเด่นของ The Tall Grass สำหรับผมก็คือการสร้างบรรยากาศชวนหลอน รถที่ยังไปต่อไม่ได้กับอาณาบริเวณรอบๆที่เคว้งคว้างชวนขนลุก ตัวเอกได้เห็นแสงประหลาดส่องออกมาจากต้นหญ้าที่สูงเหนือศีรษะจึงตัดสินใจเข้าไปสำรวจ กระทั่งเมื่อพบว่าตนเองหลงทาง ความลนลานก็บังเกิด ความตื่นเต้นได้ส่งต่อมายังคนดูให้ได้ลุ้นไปกับพระเอกนะครับว่าเขาจะหาทางกลับไปขึ้นรถไฟได้ทันเวลาหรือเปล่า เนื่องจากไม่นานรถก็ซ่อมเสร็จ ตอนนั้นเองที่อสูรกายผู้เป็นต้นตอของแสงสว่างปรากฏตัว พวกมันมีโครงสร้างคล้ายมนุษย์แต่ว่าไร้อวัยวะใดๆบนใบหน้า และแน่นอนว่ามันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว เมื่อพยายามหนีเอาตัวรอดในตอนที่ถูกจับได้ อสูรกายก็เผยให้เห็นปากและฟันคมกริบที่พร้อมจะขย้ำเหยื่อ ทว่าตอนนั้นเองอสูรกายอีกตัวก็เข้ามาแย่งชิงเหยื่อ นั่นทำให้เราพบข้อเท็จจริงอีกอย่างนะครับว่าพวกมันไม่ได้ล่าด้วยกัน แต่ต่างคนต่างล่าและแย่งชิงเหยื่อกันเอง เปิดโอกาสให้พระเอกหนีรอดมาได้จากการช่วยเหลือของคนขับรถไฟ เขาใช้ไฟขับไล่มอนสเตอร์เหล่านั้นให้ล่าถอยพร้อมกับบอกว่า พวกมันเคยเป็นมนุษย์มาก่อน บางคนหลงทางระหว่างข้ามทุ่งหญ้าผืนนี้ บางคนก็ลงรถไฟผิดที่ คนขับเองก็ไม่มั่นใจนัก แต่ที่เขาบอกได้ก็คือ ปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งคราว ทุกครั้งที่เกิดเรื่องรถไฟก็มักจะมาหยุดแถวนี้ จากนั้นอสูรกายพวกนั้นก็ปรากฏตัว เสมือนมีประตูมิติที่เปิดออกเพื่อปลดปล่อยพวกมันให้โผล่มาโจมตีมนุษย์ที่หลงเข้าไป
อย่าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังดีกว่านะ เล่าไปก็ไม่มีใครเชื่อคุณอยู่ดี
มอนสเตอร์อันดับที่ 2 มาจากตอนที่มีชื่อว่า Shapeshifter ครึ่งมนุษย์ครึ่งสัตว์ เนื้อเรื่องนำเสนอโลกที่มนุษย์อยู่ร่วมกับมนุษย์หมาป่าครับ episode นี้จะหยิบเอาสถานการณ์สงครามมาเป็น background เบื้องหลัง เปิดเรื่องมาก็ชวนสงสัยแล้วละครับว่าทำไมทหารตัวเอกจึงเดินเท้าเปล่าบนพื้นที่ร้อนระอุแบบนั้น จนเมื่อเขาถูกโจมตี เราก็เข้าใจได้ทันทีว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็น werewolf ที่มีพลังรักษาบาดแผล พละกำลังทางร่างกาย และการมองเห็นเป้าหมายได้อย่างแม่นยำกองทัพสหรัฐเรียกใช้ทหาร werewolf มาเป็นแนวหน้า ต่อกรกับผู้ก่อการร้ายตาลิบันในอัฟกานิสถานปมที่เราจะพบเจอได้ในเรื่องก็คือการเหยียดสายพันธุ์ระหว่างกัน แม้จะรบเพื่อประเทศเดียวกัน และปมความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน สิ่งที่เป็นไฮไลท์ของ episode นี้ก็คือการค้นพบว่าฝั่งตาลิบันก็มี werewolf เช่นเดียวกันครับ ซึ่งนำไปสู่การสู้กันระหว่างมนุษย์หมาป่า ที่จะแกร่งที่สุดเมื่อกลายร่างแบบเต็มตัว ฉากกลายร่างของหมาป่าเฒ่าจึงเป็นซีนที่ผมชอบ มันดูเท่และก็ดูเจ้าเล่ห์ในเวลาเดียวกัน ส่วนพระเอกที่เสียเปรียบด้วยการสู้ด้วยตัวคนเดียวกับศัตรูที่มากันถึง2คนทว่าท้ายสุดด้วยชั้นเชิงและความเกรี้ยวกราดก็ทำให้เขาเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะ มอนสเตอร์อันดับที่ 3 คีบาโร จากตำนานไซเรนในกรีก mythology ถูกเอามาเล่าในบริบทของกองทหารกิสตาดอร์ พวกเขาคือกลุ่มนักสำรวจชาวสเปนและโปรตุเกสในช่วงคริสตศตวรรษที่ 15 ที่ออกเดินทางไปยังดินแดนต่างๆ ทั้งทวีปยุโรป แอฟริกา และก็อเมริกา ในเรื่องคณะเดินทางได้หยุดพักในป่าลึกครับ ตอนนั้นเองที่ไซเรนสัมผัสได้ว่ามีเหยื่อย่างกรายเข้ามาภายในอาณาเขตของเธอ เธอจึงส่งเสียงร้องประกอบท่วงท่าร่ายรำ เสียงของไซเรนทำให้เหล่าทหารคลุ้มคลั่งฆ่าฟันกันเองแล้วก็พุ่งเข้าหาเธอจนในท้ายสุดพวกเขาทั้งหมดก็ต่างเสียชีวิตแล้วก็จมลงไปในบึงแห่งนั้นในที่สุด มีเพียงตัวเอกที่หูหนวกทำให้เขารอดพ้นอำนาจพลังของไซเรน ปมที่เป็นแรงขับเคลื่อนของเรื่องราวจึงสลับขั้วไปยังไซเรนที่ไม่เคยพบเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อน เธอจึงแอบติดตามทหารผู้นั้นไป จนนำไปสู่เหตุการณ์โศกนาฏกรรมในตอนจบ ความพิเศษของไซเรนฉบับนี้ก็คือ การออกแบบที่แยกไม่ออกเลยนะครับว่านี่คือ CG หรือว่าคนแสดงจริงๆ ประกอบกับการเลือกใช้มุมกล้องท่าทางการเต้นรำของเธอ การเลือกใช้เสียงประกอบ และนัยยะของความรักอันน่าขมขื่นที่แฝงเอาไว้ครับคีบาโรจึงเป็น episode ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดใน Love Death Robot ซีซั่นที่ 3 มอนสเตอร์อันดับที่ 4 จาก Night of the Mini Dead ค่ำคืนแห่งความตายที่บอกเล่าปรากฏการณ์ซอมบี้ระบาดด้วยมุมมองแบบมินิ จุดเริ่มต้นมาจากการปลุกผีดิบขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจของหนุ่มสาวกลัดมันคู่หนึ่งที่แอบเข้าไป make love กันในสุสานผีดิบเป็นจุดเริ่มต้นของการระบาดซอมบี้ครับ จากจุดเล็กๆค่อยๆแผ่ขยายไปทั่วเมืองลามไปทั่วโลกเพราะว่าพอทีมสร้างเขาเลือกใช้มุมมองแบบนี้ มันก็ทำให้เรื่องราวทั้งหมดดูเบาสมองไปเลย อีกทั้งเขายังใส่ Easter egg จากภาพยนตร์เรื่องอื่นๆเข้ามาในฉากต่างๆด้วย และที่สำคัญก็คือเรายังได้เห็นฉากประเทศไทยปรากฏในเรื่องด้วยนะครับ Night of the Mini Dead จึงนำเสนอซอมบี้ในมุมมองแบบใหม่ ในแบบที่ผมไม่เคยเห็นจากภาพยนตร์เรื่องไหนมาก่อนเลยนั่นเอง The Drowned Giant ยักษ์จมน้ำเป็น Love Death Robot episode ที่แหวกแนวและตราตรึง ในเรื่องนั้นพูดถึงยักษ์ที่มีร่างกายเหมือนกับมนุษย์ทุกอย่างเลยครับ ต่างกันแค่ขนาดที่ใหญ่กว่ามนุษย์ปกติหลายร้อยเท่า วันหนึ่งยักษ์ตัวนี้ลอยมาเกยตื้นณชายฝั่งริมทะเล เขาเป็นร่างไร้ลมหายใจ ไม่มีการเคลื่อนไหว ตัวเอกและเพื่อนนักวิทยาศาสตร์จึงเข้ามาสำรวจข่าวลือเรื่องการพบเห็นมนุษย์ยักษ์ กระทั่งเมื่อมาถึง พวกเขาก็ต้องอึ้งกับสิ่งที่เห็นเพราะมันคือเรื่องจริง โลกใบนี้มียักษ์อาศัยอยู่ร่วมกับเรา ยังไงก็ตามนะครับ แก่นเนื้อเรื่องไม่ได้นำเสนอที่มาของยักษ์แต่เลือกนำเสนอสิ่งที่มนุษย์ปฏิบัติกับยักษ์ตนนี้แทน ร่างที่สดใหม่ก็เหมือนชีวิตวัยรุ่นที่เต็มไปด้วยโอกาสและความสนใจจากคนอื่นๆ เวลาที่ผ่านไป ร่างเริ่มเน่าเปื่อยและถูกชำแหละ ท้ายสุดก็เหลือทิ้งไว้แค่กระดูก ไม่มีใครพูดถึงหรือว่าสนใจยักษ์ตัวนี้อีกเลย The Drowned Giant สำหรับผมจึงเป็นเรื่องราวที่นำเสนอสัจธรรมของชีวิตนั่นเองครับ
ผมมักจะฝันถึงการฟื้นกลับคืนของเขา ร่างยักษ์ใหญ่ที่ย่างก้าวเดินผ่านถนนในเมือง และหยิบเก็บชิ้นส่วนร่างกายของตัวเขาเอง ก่อนจะเดินทางกลับสู่ทะเลในที่สุด
มอนสเตอร์อันดับที่ 6 ธนพอตจาก Bad Traveling อดีตการณมหาสมุทรต่างถิ่นห่างไกล เหล่ากะลาสีไล่ล่าฉลามเจเบิลยักษ์ เรือเหล่านั้นประสบมรสุมระหว่างเดินทางจนทำให้เรืออับปาง แต่ทว่าแท้จริงแล้วไม่ใช่เพราะดินฟ้าอากาศ แต่เป็นเพราะอสูรปูยักษ์จากท้องทะเลที่บุกโจมตีเรือ มันฆ่าเหยื่อของมันอย่างโหดเหี้ยมเพื่อใช้เป็นอาหารครับ อย่างไรก็ตามโชคยังเข้าข้างลูกเรือที่รอดชีวิต ธนพอตตกลงไปยังชั้นล่างบริเวณใจกลางลำเรือ ส่งผลทำให้มันติดอยู่ในนั้นก่อเกิดสถานการณ์ที่ลูกเรือติดอยู่ด้านบนเบื้องล่างเป็นอสูรโคตรอันตราย และสภาพแวดล้อมของกลุ่มตัวเอกที่อยู่ท่ามกลางท้องทะเลอันกว้างใหญ่ Bad Traveling เป็นหนึ่งใน episode ที่ผมชอบติด1ใน 3 ของ Love Death Robot เลยครับ ลำดับเรื่องที่กระชับ การออกแบบสถานการณ์ที่ยอดเยี่ยม และธนาพอตที่ทำให้ปูกลายเป็นสัตว์น่ากลัวขั้นสุด มันทั้งมีเปลือกที่เป็นเกราะแข็ง ฟันที่แหลมคม หนวดเนื้อเยื่อที่สามารถเข้ายึดร่างเหยื่อแล้วก็ให้เหยื่อพูดแทนมันได้ อย่างไรก็ตามผมไม่ spoil ไปมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าเชียร์ให้คุณผู้ชมที่ยังไม่เคยดู ได้ไปลองดู episode นี้ด้วยตัวเองนะ รับประกันความสนุกให้เลยครับ มอนสเตอร์อันดับที่ 7 มาจาก Love Death Robot ซีซั่นที่ 1 episode สุดท้าย The Secret War สงครามลับของทหาร Red Army ที่ออกตามล่าปีศาจณป่าในไซบีเรีย พวกเขาเจอหมู่บ้านที่ถูกฝูงมอนสเตอร์โจมตี หัวหน้ากองจึงออกคำสั่งให้สะกดรอยตาม การต่อสู้เกิดขึ้นครับ และพวกเขาก็ได้ชัยชนะในศึกแรก หลักฐานเอกสารฉบับหนึ่งเปิดเผยให้รู้ว่าที่มาของมอนสเตอร์เหล่านี้เกิดจากพิธีกรรมที่ทำขึ้นโดยพันตรีบอริสกริชิน เมื่อปี 1919 หลังจากกองทัพขาวถูกกดดันจนล่าถอย บอริสได้รับคำสั่งให้ทำภารกิจลับที่มีชื่อว่า Operation Hades มันคือการทำพิธีอัญเชิญสัตว์ประหลาดชั่วร้ายให้ออกมาสู้เคียงข้างกองทัพแดง ทว่าพิธีกรรมเกิดความผิดพลาด เพราะสัตว์ร้ายเหล่านั้นไม่ได้เชื่อฟัง แถมยังลงมือสังหารพันตรีบอริสและผู้ติดตามจนหมด ทหารกลุ่มนี้จึงตามรอยต่อจนได้เจอรังของพวกมัน แผนการก็คือการระเบิดทำลายรัง แต่ดูเหมือนศัตรูจะมีมากเกินไปครับ หัวหน้าหน่วยประเมินว่าหนีไม่ทันแน่ ท้ายสุดก็เลยปักหลักสู้ตรงนั้น เพื่อเปิดโอกาสให้ทหารที่เป็นลูกชายของเขารีบกลับไปขอกำลังเสริมจากศูนย์ใหญ่ เพื่อให้มาทิ้งระเบิดถล่มที่นี่ ความโหดของมอนสเตอร์พวกนี้นอกจากจะมีขาหน้าที่แข็งแรงทำให้พวกมันเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วแล้วนะครับ อุ้งเท้ายังมีกรงเล็บที่ช่วยในการปีนป่าย และสามารถใช้จบชีวิตเหยื่อได้ในการโจมตีแค่ครั้งเดียว มอนสเตอร์ลำดับที่ 8 คนสุดท้ายที่ผมเลือกมาก็คือปีศาจจิ้งจอก จาก episode ที่ใช้ชื่อว่า Good Hunting สำหรับผม episode นี้เพียบพร้อมไปด้วยประเด็นทั้งเรื่องความรัก หุ่นยนต์และความตาย สมชื่อ Love Death Robot เลยครับ เรื่องราวนั้นว่าด้วยเหลียง ตัวเอกผู้เป็นลูกชายของนักล่าวิญญาณ เขาติดตามพ่อไปช่วยทำภารกิจล่าปีศาจจิ้งจอกตนหนึ่งครับ กระทั่งเขาก็ได้พบแง่มุมที่ตรงข้ามเกี่ยวกับปีศาจชนิดนี้ว่าอันที่จริงแล้ว ปีศาจจิ้งจอกไม่ได้สะกดผู้คน แต่เป็นเหล่าชายหนุ่มที่หลงใหลในตัวปีศาจจิ้งจอกต่างหากที่ส่งเสียงคร่ำครวญเพื่อเรียกหาพวกเธอ นอกจากนั้นเรื่องราวยังนำพาให้ตัวเอกได้กลายมาเป็นเพื่อนกับหยาน ลูกสาวของปีศาจจิ้งจอกที่พ่อของเขาเป็นคนลงมือสังหาร เวลาได้เลยผ่านไปยุคสมัยเปลี่ยนผัน พลังจิ้งจอกค่อยๆเลือนหายไป โลกเข้าสู่ยุคเครื่องจักรไอน้ำที่เต็มไปด้วยวิทยาการล้ำสมัย แน่นอนว่าบริบทของหยานและเหลียงก็เปลี่ยนตาม แต่ทว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองในฐานะเพื่อนก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ชายหนุ่มยังคอย support เพื่อนสาวตลอดมา แม้กระทั่งคำขอที่ต้องการเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นปีศาจจิ้งจอกอีกครั้งทว่าครั้งนี้ไม่ใช่ด้วยเวทมนต์แต่เป็นองค์ความรู้ด้านวิศวกรรมของพระเอก เราก็เลยได้เห็นปีศาจจิ้งจอกในแบบฉบับ steampunk ที่อบอวลไปด้วยความรักระหว่างเพื่อน ความหม่นหมองของสังคมณช่วงเวลานั้น และการได้ออกล่าเหยื่ออีกครั้งตามชื่อตอนนั่นเองครับ และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้ คุณผู้ชมเลยครับชอบมอนสเตอร์ตัวไหนมากสุดใน Love Death Robot คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะ และสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ